เดินมาพูดลอยๆใส่สองคนนี้แล้วก็พาไปเลย3 2เดิน
เมื่อกี้นะฮะเราไปดูจิตรกรรมฝาผนังของมอญที่รอนบอกกันแล้ว
ครับผม
ตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระพุทธรูปประจำจังหวัดนนท์กันเลยดีกว่าครับซึ่งอยู่ทางนี้ฮะ
เข้าไปเลย
ว่าไก่
มันมุกได้นะกูไก่เนี่ย
คือท่านผู้ชมคะ
เดี๋ยวแป๊บเราใหม่หน่อยครับได้
ผู้ชมคะคือน้องนิกกี้กำลังเกิดอาการอะไรบางอย่างปฏิกิริยาอะไรบางอย่าง
ทำไมครับ
จริงแล้วไม่ยอมเดินไปทางนู้นค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะ ไก่เต็ม ตัวไก่ค่ะตัวไก่นิกกี้มานี่แล้ว
อยู่ทางนี้ครับอยู่ทางนี้ ต้องเดินไปทางนี้แล้วฮะ
คือพระประจำจังหวัดนนทบุรีนะเราไปไหว้นมัสการเสร็จก็เดี๋ยวเราไปปิดที่เจดีย์ตรงนั้น อันนี้แค่เป็นข้อมูลนิดๆหน่อยๆเฉยทำให้ครบ
พุทธรูปประจำจังหวัดอยู่ทางนู้น
ไหน
ทางนู้น
อ้าวไม่ใช่ยังไม่บนนี่เหรอ
จำได้เราเป็นก็
ทำไมอ่ะมันเดินทะลุได้หรอ
เป็ดจิกเป็ดจิก
มันอยู่ข้างนอกเหรอ
ม้าหมุน ตกไปปั๊บไง
โอเคโอเคมาทางนี้เลยครับ
ว่า
แล้วโบก็บอกว่านี่คือพระประจำจังหวัดแล้วก็อ่านให้ฟังอะไรสักหน่อยนึง ที่เราเพิ่ง ที่เราเพิ่งไหว้ไปเนี่ยก็คือพระประจำจังหวัดนนท์อะไรอย่างนี้นะ
ค่ะที่เราเพิ่งไหว้ไปนะคะก็เป็นพระพุทธรูป
วิ่งเสิร์ชป้าย เดี๋ยวไปปิดที่เจดีย์ เมื่อกี้สกิปอยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวไอ้หมูเองไป หมูกับ
เรื่องอะไรเลยในชีวิตนี้
ใครเอ่ย ครับผม เองคือเบิร์ตหมูกับเบิร์ตไปเอาจักรยานที่อยู่ข้างหน้ามาไว้ตรงเจดีย์เลยตรงเจดีย์ข้างหลังนะ เดี๋ยวพี่จะทำคิวปิดตรง
เดี๋ยวขอซ้อมภารกิจ
แต่เราไปเดินไปรอนดีเลย
วันนี้ทำทั้งหมดกี่ภารกิจคะ3ภารกิจ
นี่ยังไม่เสร็จนะภารกิจแรกเนี่ย มันกระจายไง
ที่สี่แล้ว
ประมาณ4ภารกิจ
แต่ว่าภารกิจที่เหลือก็ชิวๆกว่านี้แล้ว
ถ้าถึงอันนี้บอกว่า
มีกินมีแบบทำทอดมันอะไรเงี้ย
ไม่มีไก่แล้วลูก
ไม่มีไก่ไม่มีไก่นี่เกี่ยวไปก่อน นี่ป่ะเอาไปเลยไปเลยนี่เกี่ยวมาเอ้ยแป๊บเดียว
เหรอ
เดี๋ยวกูไล่ให้มา
ได้พี่ไม่ต้องไล่อะไรยิ่งไล่เดี๋ยว
มาแล้ว
มาแล้ว
กลัวจริงกลัวจริง
แล้วเดี๋ยวไปตรงนู้นใช่ไหม
ได้เดี๋ยว
โอเค
อึดใจเดียวลูก
เอาเดินผ่านเข้า
แค่เดินเข้าค่ะแค่ตรงนั้นแหละแค่ตรงนั้นแหละแค่ตรงนั้นแหละโอเคพร้อม มาพร้อมนะ5 4 3 2เดิน ครับโอเคขอบคุณครับเรียบร้อย
ไปที่เจดีย์ครับ
พักไปเลยครับ พาน้องไปพักเลยครับโอเค